สวัสดีครับ นี่เที่ยวภูเรือนะครับ อุทยานแห่งชาติภูเรือ จังหวัดเลยนะ ครับ นั่งรถมาประมาณ 1 กิโลนะ ตอนนี้เราก็ถึงยอดภูเรือแล้วนะ ก็เป็นรถบริการจากจุดจอดรถนะฮะ มาถึงยอดภูเรือ ระยะทาง 1 กิโลฮะ ถึงแล้วฮะ บรรยากาศด้านบนก็ อากาศเย็นสบายดีนะฮะ จะเห็นว่าก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะ วันนี้ก็อากาศครึ้มๆหน่อยนึง แต่มองไปในวิวนี่ก็สวยมากจริงๆครับ จุดชมวิวมีหลายจุดครับ อย่างจุดนี้ก็มองเห็นเป็นวิวกว้างนะฮะ ภูเขาทั่วเลยฮะ เขียวสวย ครับ เดี๋ยวเราเดินกันไปอีกจุดหนึ่งนะฮะ ขึ้นไปอีกสักนิดหนึ่ง ก็จะมีองค์พระให้ได้กราบสักการะขอพรได้ครับ ครับ เดินมาอีกด้านหลังองค์พระก็จะเป็น ป้ายที่เขียนว่า ยอดภูเรือนะฮะ ในจุดนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปได้นะครับ วิวด้านหลังป้ายนี่โอ้โหบอกได้เลยฮะสวยมากจริง นะครับ ลองดูครับ
สวย
ครับ ก็ เที่ยวชมวิวจนทั่วแล้วฮะ ก็กำลังจะเดินกลับกัน ก็มีรถรับส่งนะฮะ ก็ ลงไปยังจุดจอดรถที่เราขึ้นมานะ นั่งไม่นานครับ เนี่ยฮะ เส้นทางเดินกลับก็บรรยากาศร่มรื่นครับ อุณหภูมิก็ 22 องศาครับ เย็นสบายจริงๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ